ครับฟังเพลงนี้กันครับ เพลงนี้เพลงอะไรนะ
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษครับ เพลงขอโทษ
ขอโทษ
นะครับ ฟังเสียงสดๆเลยนะครับ จากผม น่าจะร้องได้นะครับ
เสกสรร
เกินไปแต่
กับมี
มีใครคนหนึ่ง ที่เขาเฝ้ารอเวลา
เขาต้องแบบ เออแบบโปรโมทตัวเองก่อนเพลงมันจะมา เพลงปาไปครึ่งแล้ว
มีใครคนหนึ่ง
เสกสรรก็ว่าไปแล้วเนาะ
เฮ้ยแต่ก็ดีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไง
ที่เขาเฝ้ารอให้ฉันกลับมา
ครึ่งหนึ่งก่อนไงแล้วค่อยแนะนำตัว
เพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขาบ้างบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ ฉันไม่มีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดถ้าไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด บอกคำว่ารักบอกไปสักพันสิบเสียง แต่ได้ข้างมาเพียงแค่เงียบงัน
ได้อยู่เลยดีเลย
เงาที่มึงที่มันไล่ดาว เงาที่ยังเคียงข้างกัน แต่หัวใจของฉัน มันต้องการ โอ้
โอ้ชอบเลย
ไม่หลุด
พี่ลงเลยนะร้องเพลงไงคลิปร้องเพลงไงพี่ลงบ่อยๆ เกิดเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวผมให้แพ็คช่วยแชร์ ไอ้แพ็คเปิดดูไอ้แพ็คบอกเปิดดูกี่ทีกูก็หาย ร้องเพลงอะ ชอบไอ้แพ็คบอกกูยังชอบเลย ต้องมีคนชอบเหมือนกันแต่เชื่อดิ
ขอ
มันฮาไง
โทษอ้าวไม่ได้ เวลา มีใครคนหนึ่ง ที่เขาก็รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขาบ้างบางเวลา โอ้
อาจารย์นะเนี่ย อาจารย์เฉลิมชัยอ่ะ
ย
เคยเห็นเนี่ย โคตรเหมือนอ่ะ
ขอ โทษที่วันนี้
เห็นยังวันนั้นอ่ะ
ฉันไม่มีเวลา
เหมือนจริง แล้วนึกกันไม่ออกอ่ะเออคืออาจารย์
และมันไม่มี
เดี๋ยว
ค่าใดถ้าไม่มีเธอ ขอโท ษวันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ
เนี่ยกำลังกลับ
ว่าเธอคือคนที่ฉัน
กำลังนั่งรถกลับบ้านเนี่ย
ควรดูแลที่สุด
เดี๋ยวถึงบ้านก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวโทรไป
หัวใจเธอเป็นของฉันที่ทำให้มันหยุด
ขอบพระคุณปากน้ำครับผมขอบพระคุณ
นะครับ จบลงไปแล้ว ขอโทษนะครับ version เสกสรรนะครับ version ผมเองนะครับ
ขอโทษ